แต่ว่าคุณสองคนจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหัวหน้าลูกเรือคนใหม่
ฉันชื่อเรยาวงศ์เศวต
ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงจะ 11 โมงแล้วโดนดึงไปบิน เดี๋ยวไปเตรียมตัวไปบิน แต่งหน้า เยอะผมเจ้ากล้วยหอมไปบิน
แม่คะ
อะไรนะ
พอดีจะต้องไปบินตอนบ่ายโมงนะขอไวกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะ
โอ้สบายมากค่ะ เร็วช้าช้าได้หมด
เสร็จละ วันนี้ฉันจะไปจัดการนางลูกเรือที่มีปัญหาสองตัวนั้น ดูออกไหมว่าฉันเป็นใคร AI จะรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครค่ะ ฉันเป็นเพียงแค่ปัญญาประดิษฐ์
เรยาวงศ์เศวต
เรยาวงศ์เศวตเป็นชื่อตัวละครจากนวนิยาย และละครโทรทัศน์ชื่อดังของไทยเรื่อง ดอกส้มสีทอง
รู้ไหมว่าใครเล่นเป็นเรยาวงศ์เศวต
โดยนักแสดงที่รับบทนี้คือ อารยา เอฮาเกต เธอรับบทเรยาในละคร ดอกส้มสีทอง
ก่อนจะไป ขอซ้อมบทแบบหนึ่งเธอคุยกับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
แน่นอนครับ อยากคุยเรื่องอะไรคะ
ขอ attitude แบบป่าป่าหน่อยได้ป้าแบบ sugar daddy อ่ะ
โอเคครับ เข้าใจเลย อยากได้ feel แบบป๋าหน่อยใช่ไหมครับ จัดให้ได้เลย อยากได้อะไรบอกมา เดี๋ยวป๋าจัดให้
ป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
โอ้โอคนดีของป๋า อยากได้อะไรอีก บอกมาได้เลยครับ
วุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบ นางสองตัวนั้นเดี๋ยวเจอกัน
มาแล้วมาแล้วฟ้า
ดูอะไรกันเนี่ย
ไอ้อย่ามายุ่งดูก้าวผมสิ
ถามว่าดูอะไรกัน
ดูคนกำลังเดินมาค่ะ
เดินมาแล้วเนี่ย
เลยาวงศ์เสวต
ก็คือวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของอดทนจนกว่าจะแลนด์เรื่องราวก็คือว่าฉันจะต้องมาจัดการนางแอร์เปรี้ยวหวานตัวแสบกำจัดออกไปจากสายการบินอ่ะและซีนนี้ก็คือเป็นซีนที่แบบกำลังประทะอารมณ์กันกับยายแอร์หวานเพราะว่าชีกำลังจะโดนไล่ออกจ้าฉันก็วางแผนกันกับซิซี่เพื่อที่จะดักฟังว่าพวกมันเนี่ยวางแผนที่จะทำร้ายพวกเรายังไงฉันก็ใช้ S25 เนี่ยถ่ายพวกนางแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วมันก็จะได้ยินเสียงหมดเลยว่ามันนินทาอะไรฉันบ้างพอจำกัดเอ้ยกำจัดนางสองตัวนั้นไปได้แล้วใช่ไหมฉันก็มาหารายได้พิเศษโดยการที่เอามะม่วงแก้วแล้วก็ขนมมันเนี่ยมาขายผู้โดยสาร First Class บนเครื่อง ในที่สุดฉันก็จัดการนางสองตัวนี้ได้ละ อดทนจนกว่าจะ land สักที จะไปแล้วนะ
พี่ฟ้า
จะไปด้วยกันปะ
ไปเขาบอกว่าหนูสวยเหมือนพี่ฟ้าเรยาวงศ์เศวตพี่ก็ไปเชื่อเขาเนาะ
มา